กินไหม
กินก็กิน
เอาไหมเอาอะไร เอานี่เหรอ เอานี่ครับเอาไหน เอานี่กล่องหนึ่งครับ20บ่ แล้วก็เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ขนม ไอ้กลมๆนั่นนะ ขอบคุณจ้า มา อันนี้ได้พันหมี่ไปแล้วกล่องหนึ่ง
ขนมนี่
นี่ไง
ขนมไทย
นี่ไง
อะไรเนี่ย ไม่ร้องเพลง
ไม่เราไปเอาไหม เอาไหม
เอาหนูเอาเอา
เอาไหม อันนี้ถังแตกบ่อันเท่าไหร่3 อัน 100บ่ เอามีรสอะไรมั่งครับนี่
ดู
โอเค อันนี้นะ ครับ
หนูกินอันนี้
อันนี้เหรอ โอเค อู้
พ่อเอานี่พ่อ
อันนี้ฮะ ขนมเบื้องนี่ก็35เนาะรวมกันได้เนาะ อันนี้ได้ดิ นี่ไหมเอาไป อันนี้นี่ไปเผื่อปูด้วยนี่ นี่
บอกว่าเอาของ
ว้าว นี่ด้วยเหมาขนมเลยวันนี้ อยากกินขนมแบบนี้นานแล้ว โอเคเลยพี่ ครับ มีตังค์ไหมเอ่ย เป็นเจ้าบาทครับ210 บาท ครับ อู้หู เหมาขนมอ่ะ อีกกับ
มันคือมีซอสอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
มีซอสเหรอ อ่ะ
อร่อยปะ
เอาไปให้ปู่ด้วยปู่บอกว่าให้อะไรไปฝากนะ
ไม่เอาของ
ขนมมาถือก่อนถ้างั้นอันไหนอยู่กินกันไหน
และมี
จ้าขอบคุณครับ มา อู้ คือมาเดินงานก็ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ นานๆจะได้มา ซื้อขนมกินอะไรแบบนี้ อันไหนอะ ไอที่เป็นห่อนี่คืออะไร อะไรอะ กะละเมบ่ กะละเมเหรอ นู่นไง ขายเป็นขีดนี่ขีดละ25 บาทเห็นไหม ค่ากันได้ เอาไหมล่ะ ถามว่า เนี่ยคอยชอบมันเนี่ย ไอเนี่ย มันเหนียวหนุบดี อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับนี่ ฮะ ละม่อม ขายยังไงครับ ขีด25เหมือนกันเหรอ เอาปะรวมกันได้ใช่ไหมครับ อันนี้มันจะมีแต่ว่าก็ชอบแบบนี้นะ เอานี่ไหมหรือว่าจะเอานี่ด้วย
รวมด้วยดีกว่า เอาคุณหยิบเลยเออ
มีแบบนี้ด้วยน่ารักจัง <laughs> นี่ มีแบบนี้ด้วย โอ้ยตายแล้ว
ต้มมาด้วย
น่ารักนี่กล้วยนะครับ เพื่อนนี่เป็นส้ม
เจ้าของน่ารักน่าอร่อยทั้งนั้นเลย
นี่นะ ส้ม
เยอะแยะละลานตาเลยนะคะตัวนี้
อ่ะ หยิบเอาหยิบเอาไม่รู้กี่บาทแล้วนี่ ครับผม
เหลือเงินอยู่20 บาทกินอันนี้
<laughs>
ลูกยักษ์ก็
อ่ะขอบคุณครับ พอแล้วตัวเบาแล้ว พอแล้วแล้วมาวันเดียวด้วย <laughs> เราก็ได้แต่ของกินนี่แหละนะครับวันนี้น่าจะ เสร็จภารกิจแล้วทุกท่านนะ กลับบ้าน โอเค พอยัง
ชิ้นหนึ่งที่อยากซื้อ
อะไร
ลูกอมยักษ์ลูกอมปีศาจ
โอ้ยไม่เอา นู่นมีแพะมีแกะด้วย โอ้โห อ่ะป้อนคนด้วย
ตอนหนูเลย
<laughs> ไม่ได้เพราะว่าพ่อจ่ายเงิน20 บาทเอง
จับ
<laughs>
ตัวนี้เดี๋ยว
โอ้ดูดิ
โอ้น่ารักจัง so cute
หมดแล้วจะหมดแล้ว
นะเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไกลแล้ว
<laughs> จะกินขวดนมไปหมดแล้วหมดยัง โอเค จบแล้วไปขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายน้องด้วย บ๊ายบาย ไป อ้าวทางนั้นยัง มือกล้องเราแอดมินเรายังสนใจแพะอยู่ ให้เขาดูแพะกันก่อนนะครับ แพะหรือแกะนี่
แกะขนมันจะฟูๆแบบนั้น
แกะก็มีครับ แกะสามตัว
แกะจะเป็นตัวขนแบบนี้เนาะแบบนี่แกะ
นี่แพะอะ
ใช่ นี่เขาเรียกว่าจับแพะชนแกะเห็นไหมนะ
แม่ขามันติดเสือก
<laughs> แพะขี่แกะ
ขาติดเชือก
เนียนเลยนะแยกไม่ออกเนาะไหนคือแพะไหนคือแกะต้องดูขน ต้องดูขนเนาะ
หางยาวครับแกะ
อ๋ออ๋อ แกะ
หางยาวแกะครับ
หางยาวแกะหางสั้นนะแพะ <laughs>
มันกินเสือกแล้ว
ไป โอเค bye bye พาเด็กๆมาเดิน survey ดูแล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้มา ถ้าวันเกิดวันที่เขาเปิดงานจริงอ่ะ งานน่ะมันจะเยอะกว่านี้คนอาจจะเยอะกว่านี้อาจจะไม่ได้เดินแบบสนุกกว่าแบบเนี้ย
ที่เก้า
มันจะสนุกสนาน ใช่ เราก็เลยถือโอกาสมาก่อนถ่ายบรรยากาศให้ ทุกท่านได้รับชมเนาะ ว่างานโซ่ประมาณนี้งั้นก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับเด็กๆบ๊ายบาย กลับบ้าน